สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องต้นน้ำนำโชค วันนี้เราจะมาทำการพูดคุยกันหลังผลสลากออกงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 มาดูซิว่ามีสูตรไหนผิดพลาดมั่ง เพราะในงวดนี้เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ตัวประกบไม่เข้านะครับ ก่อนจะไปพูดคุยกันเรามาดูคำเตือนประจำช่องกันก่อนคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกข้อมูลเป็นแนวทางในการสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสูตร ในตัวที่ผมประกบไว้ให้ผมฟันที่71นะครับ ให้วิ่ง7ในเลขล่างส่วนข้างบนผมให้วิ่ง9ให้มาที่992และก็92แล้วก็มาสรุปวันสุดท้ายมาดึงเลขเด่นอีกทีนึงก็คือมาชี้ให้ดูว่าถ้า3มาจะออก038แต่ตัวนี้ไม่มาเลยนะครับ ข้างล่างก็มาดึงให้อีกทีนึงก็มาดึง75แต่ตัวเด่นของผมก็ยังคงเป็น แล้วก็มาชี้ให้ประกบเนี่ย70 75 71 81ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าตัวประกบไม่เข้าเลย เข้าแต่เลขวิ่งนะทำได้ดีที่สุดก็คือเข้าแต่เลขวิ่งนะครับ มาดูความผิดพลาดของตัวเลขนี่ สูตรใหม่ผมคิดขึ้นมาได้1054ผมก็ไปเขี่ย4ออกนะ เพราะว่าแต้มเราไม่เข้าไง แต้มผิดไปสูตรหนึ่ง <laughs> แต้มไอ้ที่เดินมาอย่างตัวนึงเราคิดแต้มได้8902ตัวแต้มเราไม่เข้าตัวแต้มเราหลุดไป1สูตรนะครับ สูตรที่เดินมาไม่เคยหลุดเลยก็หลุดไปเลยนะครับ ก็คือสูตรนี้7890234แต้มตัวนี้หลุดตัวนี้ผมไม่ใช้ละเพราะมันเป็นเลข7ตัว ส่วนตัวนี้ยังเดินต่อเดี๋ยวเราจะลองดูตัวนี้แต่ตัวแต้มเนี่ยเป็นเพียงองค์ประกอบนะในงวดต่อไปผมจะไม่ใช้แต้มเป็นตัวยืนแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าแต้มไม่เข้าก็คือตัวประกบจะไม่เข้าเลยนะครับ เพราะในสูตรทุกสูตรนี่ที่ประกบไว้ครั้งแรก ที่ประกบไว้ครั้งแรกก็คือเอา267มาประกบ4901มันมีตัว47อยู่ที่ผมไปตัดออกนะแล้วมาฟันที่7117ในคลิปแรกเลยนะครับ แล้วไปดูในสูตรที่ผมสอนไป มาทุกสูตร สูตรที่ผมสอนไปนี้ยังแข็งอยู่นะ แต่เราไม่ได้เน้น4นะ เนี่ย มาทุกสูตรครับ ผมมาดูแล้วโอ้โหสูตรยังแข็งอยู่เลย แต่เราคิดว่ามันน่าจะมีสูตรหลุด แข็งโป๊กเลยนะครับสูตร แต่จับไม่โดนนะ เราไปดึง7ได้ตัวเดียวนะ เพราะเราไปดึงที่2 6 7ส่วนในสูตรบน นี้คือการผิดพลาดไปดึงหลักหน่วยนะ เราดึง9ออกมาได้ตัวหนึ่งแล้ว ตัวประกบไม่ผิดก็เพราะว่าผมไปดึงหลักหน่วยขึ้นมาใช้เลย หลักหน่วยคือสูตรนี้ สูตรที่3ผิดนะครับ สูตรนี้ผิด เพราะเราใช้สูตรนี้ไปดึง มาประกบจริงๆ หลักหน่วยถ้าใช้2สูตรก็จะเหลือ6 7 2 1 0 9นะ สูตรนี้ดันผิด แล้วเรามาดูหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่ง หลักหน่วยตัวนี้ได้7 8 9 0 4 3 2ถ้าเราใช้แค่3สูตรนี้7 8 9 0 4 3 2 7 8 9 0 4 3 2เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าสูตรไหนมันจะหลุดนะ มันก็จะได้ที่7นะครับ จะได้ที่9จะได้ที่0จะได้ที่2ถ้าเราไปหยิบสูตรนั้นมา ก็จะเหลือสูตร7902เนี่ยมันจะเข้าที่หลักหน่วย วันนี้เราต้องโยนสูตรนี้ทิ้งเดี๋ยวหลักหน่วยเรามาดูใหม่แต่วิธีการหน้าเราจะไม่ใช้หลักหน่วยมาทำการประกบแล้วเราจะใช้เด่นดึงเด่น ที่ผิดพลาดเพราะสูตรคู่คี่เราไม่เคยผิดในงวดนี้สูตรคู่คี่จากเราไปแล้วเราจะตัดทิ้งเลยนะครับ สูตรทั้งหมดมีการผิดของสูตรก็คือผิดไป3สูตรนะ ที่ผมมาไล่ดูในเบื้องต้น พอสูตรหลักหน่วยผิดก็ต้องผิดอยู่แล้วครับเพราะผมดึงตัวประกบแค่6 7 2 6 7 2มาประกบกับเลข9กับ5นะนี่ ตัวเด่นที่เราดึงได้9 5งวดนี้เลขเด่นเข้าหมดเลยแต่ตัวประกบไม่เข้านะครับนี่ตัวนี้ตัวเดียวก็ยังเข้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้านะ เพราะฉะนั้นต้องมาทำการบ้านกันใหม่ในงวดหน้าก็ในงวดนี้ก็ต้อง เสียใจและเสียดายเพราะว่าสูตรแต้มก็หลุดนะแต้ม3ตัวหลุดเพราะว่ามันเป็น5แต้ม5แต้มก็คือออกที่9 1 5 6ไม่มีครับแต้มผิด หลักร้อยก็เลยต้องผิดไป แต่ถ้า นี่ที่ผมดึงไว้ทีแรกเลยก็จะมี0 5 2 9 5 2ถึงผมให้9 5 2ก็ไม่เข้าอยู่ดีเพราะรัฐบาลมันออกที่519นะครับ วันนี้ก็ ทำได้ดีที่สุดเข้าเลขวิ่งบนล่างนะครับ เข้าแค่เลขวิ่งบนกับเลขวิ่งล่างนะ ไม่สามารถประกบเข้า2ตัวได้ เพราะเป็นครั้งแรกเลยที่เลขวิ่งเราเข้าแต่ไม่ประกบไม่เข้านะ นี่วิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งล่างก็คือเข้า7วิ่งบนก็คือเข้า9เอาละครับ เดี๋ยวในคลิป ครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสูตรล่างกันนะ ที่ยังแข็งอยู่นะ ว่ามัน คิดออกมาแล้วมันจะได้เลขอะไร ก็สำหรับท่านสมาชิก ที่ยังอยากจะรับชมรับฟังก็กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ เดี๋ยวผมมีอะไรในคลิปหน้ามาลงดีๆ ก็ จะมานำเสนอให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ